ก็สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับวิชัย ptt นะครับวันนี้มานั่งอยู่บน M7508 นะครับ ก็จะเป็นตัวคูโบต้ารุ่นใหญ่รุ่นใหม่นะครับเป็น M Series นะครับ มานั่งตรงนี้นะครับให้ความรู้สึก เหมือนตัวซึ่งไปนั่งกับตัว MU เนี่ย ตัวแผงหน้าปัดตัวเนี้ยมันจะขยับมานะครับตัวนี้เหมือนอยู่ไกลๆนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับ มันเหมือนมันสั้น จริงๆมันไม่สั้นครับ มันเหมือนสั้นเพราะว่าล้อมันใหญ่นะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น M7508 นะครับ ตัวใหม่นะครับถังน้ำมันนะครับ 170 ลิตร ไปได้ทั้งวันนะครับ เติมเต็มถังสบายๆนะครับ เบาะนุ่มนะครับ ปรับได้ ปรับความนุ่มความแข็งตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ อันนี้ใหญ่จริงครับ ใหญ่จริง นะครับ 75 แรงแต่ไม่มีโบนะครับ ก็สามารถที่จะ เอาไปดัดแปลงนะครับ ใส่โบได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีเวทให้นะครับนะฮะ น้ำหนักตัวรถมัน3 ตันกว่าอยู่แล้วครับ มันไม่จำเป็นต้องมีเวทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่วงท้ายช่วงหลังนะครับ หูลากรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติหูลากมันจะตรงมานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะงอ แต่รุ่นนี้ก็จะเป็นมาแล้วงอ ไม่รู้ว่าเขาคูโบต้าคิดยังไงนะครับ ทำมาให้มันเตี้ย ซึ่งจริงไม่จำเป็นต้องเตี้ยครับพอดี สูงให้ได้ประมาณ 40 เซนพอดีนะครับ หูลากนะครับ ตัวนี้มันน่าจะต่ำกว่า หรือจะ 40 เซนพอดีก็ไม่แน่ใจ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งปกติหูลาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยหูลากนะครับ ซึ่งเดิมๆจะเป็นคานออกมานะครับตรงนี้นะครับ หูลากนะครับ ผมแนะนำนะครับ ท่านใดที่ใช้รุ่น L5018 นะครับ ท่านใดที่จะไปลากเทรลเลอร์หนักกว่า 5 ตันขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำให้ทำ ชุดพยุงนะครับพยุงแขนลากนะครับ เพื่อที่จะบรรทุก ลากได้ เกิน 6 ตันขึ้นไปนะครับ แต่ผมไม่แนะนำว่า เกินเท่าไหร่นะครับ คุณพิจารณาเองนะครับรถของคุณเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่พยุงตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีโอกาสทะลุได้นะครับ ขาดลงเลยนะครับ หลายท่านนะครับ ตัวเสื้อเพลาตัวนี้ขาดทะลุลงเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนชุดนี้นะครับ ส่วนยังไงค่อยไปหาดู นะครับ คลิปอื่นได้นะครับ ที่เขามีการพยุงเชื่อมใส่เหล็กตรงนี้แล้วพยุงใส่ กับแขนกลางตัวนี้นะครับ แล้วก็แนะนำนะครับไอ้ตัวพยุงเนี่ยผมแนะนำไม่ให้มันตึงนะครับให้มันดิ้นได้ อย่างเงี้ย ก็แก๊กก็แก๊กได้ก็คือเวลาตัวนี้ตกตัวนี้ก็พยุงไว้นะครับนี่ก็คือ หูลากนะครับหูลาก เนี่ยหูลาก M62 เนี่ยยังสูงกว่า ตัวM75 นะฮะตัวนี้น่าจะเกือบ50 เซนมาดูตัวนี้ฮะ เนี่ยตัวนี้เตี้ยๆเองนะครับ ก็จะติดพื้นด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนการดามตัวนี้นะครับคูโบต้าดามมาให้ผมว่าดีนะครับป้องกันตัวนี้อ่อนเวลาใส่อุปกรณ์หนักๆนะครับ อันนี้คือ M7 นะครับ M7 อันนี้ M6 นะครับ M6 มี3คัน 6240 มี3คันนะครับ เนี่ย ซึ่งตัวนี้ใครที่ซื้อ M60 ไปนะครับ เวลาคุณจะลาก10 ตันคุณต้องทำชุดถอดตัวนี้ออกนะถอดตัวนี้ออก ใส่ชุดเรียกว่าพยุงนะครับเหมือนกับ L50 ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่าตัวนี้มันบางมากนะครับใส่10 ตันเนี่ยตัวนี้แอนลงเลยนะครับตัวนี้แอนลงนะครับอันนี้ไม่เหมาะสำหรับลากนะครับซึ่งจะคานจะต่างกับ รุ่นอื่นนะครับ เดี๋ยวให้ดู รุ่นอื่นที่เป็น คานจะใหญ่ๆกว่านะครับ70ไม่มีให้ดูนะ ถ้า70ก็จะหนากว่านี้นะครับหมายถึงตัวนี้นะครับตัวนี้หนากว่านะครับมันแค่มันบางนะครับ เนี่ยถ้าได้ความหนานะความหนาหมายถึงถ้าความหนาความกว้างๆแล้วได้ความหนาเท่าตัว L50 เนี่ยเหมือนกับตัว70เนี่ยจะแข็งมากนะครับจะไม่ต้อง คือรถ70เนี่ยไม่ต้องค้ำเลยก็ได้บรรทุก10 ตันได้นะครับแต่ถ้าเป็น62มันจะบาง ดูตัวนี้นะฮะบางนิดเดียวนะครับมาดูเนี่ยฮะมันบางครับบางกว่านะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ อาจจะสาระไม่เยอะนะครับแต่ว่าเทียบให้ดูเรื่องหูลากนะครับ ใหญ่มากครับ M7508 สวัสดีครับ